สวัสดีครับ วันนี้นะครับ <coughs> เรามานอกสถานที่นะครับ วันนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีคลิปสินค้านะครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะทำนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเมื่อเช้าครับ มีอัปเดตอีกแล้วนะฮะ นี่ของสดๆเลย today นะครับ ตอน สิบโมงเช้านะครับ อัปเดตอะไรครับ อัปเดตพี่สอนฮะ โหด แล้วก็มีประเด็นประเด็นให้พูดด้วยนะ อืม อ่ะ โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay นะครับ เราสอนแบบจับมือทำเพื่อนๆสนใจเรียนไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline นะครับ อ่า เรามีโปรโมชั่นเรียนเดี่ยว เรียนควบ อะไรเต็มไปหมดเลย หรือจะซื้อเครื่องมืออย่างเดียวก็ได้นะครับ อ่ะ ดูอดีตก่อนนะครับ ปัจจุบันเดี๋ยวค่อยไล่กันไป ครั้งแรกนะครับ พี่สอนเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยอยู่ภูเก็ตนะครับธุรกิจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนี้ไม่เดินเลย แกก็เลยตั้งเป้า แล้วก็พอทำได้สองเดือน แกก็ส่งข้อมูลมาให้ผมครับ ว่าแกตั้งใจจริงละ สองเดือนครับ ยอดขาย สองแสน หลังจากนั้นครับ ประมาณ สิบ วัน แต่ครั้งแรกนี่ประมาณ ยี่สิบ วัน แกก็ส่งมา อันนี้เราถ้าใครติดตามดูคลิปก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ข้ามไปเลย แล้วก็ล่าสุด ล่าสุดที่แกส่งมาก็คือครั้งล่าสุดนี่ครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ตุลา ไม่ถึง สิบ วันเองนะเนี่ย เห็นไหม นี่ดูครั้งนี้นะ ครั้งนี้มันจะประมาณ ตรงนี้แกเขียนผิดนะครับ เป็น October ตรงนี้ สิบสอง วัน ยอดโต สองหมื่น เห็นไหมครับ แต่ยอดจากครั้งล่าสุด สองแสนสี่ นะครับ นี่ประมาณ เอ่อ กี่วันเองนะ แปด วันนะครับ เป็น สองแสนหก นะครับ แล้วก็ยอดนี้จะเป็นยอด เอ่อ ใน หกสิบ วันนะครับ ของ eBay นะครับ แปลว่าประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย แกจะมียอดขายประมาณ แสนสาม กำไรแกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกประมาณมาให้ผมคูณหน่อยนะครับ ล่าสุดเนี่ยแก สองแสนเจ็ด นะครับ อ่า ผมจะกดใหม่หน่อยครับ แสนสาม เนาะ คูณจุดสองสองนะครับ จาก สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ในระยะเวลาประมาณ แปด วันนะครับ แกได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท บอกเลยครับ ทำงานปีหนึ่งฮะ ถึงจะได้ ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น นี่เพียง แปด วันครับ เราตั้งใจลงของเพิ่มขึ้นอีกแค่ สิบ ชิ้น นี่ตกวันละชิ้นเองนะเนี่ย เห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็มันมีประโยคที่แกพูดมาน่าสนใจมากครับ เออ มันแกก็พูดถูกนะ แกบอกว่า กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พัน ดอลลาร์ หรือจะขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยู เอส ดอลลาร์ แก สิ่งที่แกจะสื่อก็คือว่า พอแกแบบเอากำไรน้อยลงก็คือขายของถูกลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันดอลลาร์ได้สองร้อยเหรียญถูกไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบเหรียญมันหนึ่งในสามอ่ะก็ประมาณยี่สิบเหรียญเพราะฉะนั้นแกเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันดอลลาร์แต่ผมกำลังจะบอกนะ ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกว่าจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้แบบ อย่างเหนื่อยนี่แกอยู่ภูเก็ตนะครับสินค้ามีต้นทุน แล้วแกยังได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณคิดดูดิ ประเด็นคือพอพอแบบแกตั้งก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกไม่เอาแกเอากำไรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ได้คืออะไรครับ ขายดีขึ้น บวกกับขยันลงมากขึ้นเห็นไหมครับ เห็นความต่างไหม แปดวันลงอีกแค่วันละชิ้นเอง แต่ ครั้งที่แล้วที่ผมทำคลิปเนี่ย ตีเฉลี่ยเดือนหนึ่งแกจะได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แต่วันนี้ครับแกเงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท และแกยังขยันลงต่อไปไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวครั้งที่ห้าครับแกอัปเดตมาแน่นอน อัปเดตมาแน่นอนแล้วผมเชื่อว่าคราวนี้ทะลุ สามหมื่น บาทจะมีงานอะไรอ่ะ จะมีงานอะไรครับเงินเดือนอะไรที่แบบว่าโอ้ย เงินเดือนขึ้นทุกวัน แต่ต้องตั้งใจลงตั้งใจหาสินค้าตั้งใจวิเคราะห์ keyword ตั้งใจหาสินค้าลงขายโพสต์บน eBay บอกเลยว่ากำไรหลักแสนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ปีหน้าไม่เกินครับ กำไรเดือนละแสนได้เลย นะครับก็ยินดีกับพี่ศรด้วยแล้วก็คลิปนี้นะครับเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเดินทาง ว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นบน eBay ได้จริงจังไหมมันจะสามารถทำรายได้ให้กับเราได้ไหมผมบอกเลยว่าแม้คุณไม่เรียนกับผมนะแต่ขอให้คุณไปถูกทางหาสินค้าให้ถูกวิเคราะห์ keyword ให้ถูก ขยันลงสินค้าเชื่อผมครับถ้ามาอย่างถูกทางนะครับสองร้อยชิ้นนะฮะกำไรเน็ตเน็ตต้อง สองหมื่น ขึ้นแน่นอนไม่ใช่เรื่องยากอ่ะ ท้ายคลิปนะครับถ้าหากเพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้วก็ทำเป็นไปนะครับแต่ถ้าเกิดวันเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ติดต่อมาได้เลยที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับซ้ายล่างนี้ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code มาคุยกับเราทาง ไลน์ ตัวที่สองจะเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับเข้ามารับข่าวสารฟรีนะครับอ่าได้เลยนะครับหรือไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline ดอท คอม นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนก็เข้ามาคุยกับเราได้ครับเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆแค่ Subscribe กดกระดิ่งช่องของโอ๊ตออนไลน์ไว้ครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ดูแล้วฮะแล้วก็ติดตามเรานะครับ ยังไงวันนี้นอกสถานที่นะครับอาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาหน่อยไม่ว่ากัน